สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับคุณครูสราทิตย์เทศขำหรือว่าครูเต้ยนะครับ ในวิชาพละศึกษา ในระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่1ถึง3วันนี้เราจะมาฝึกเรื่องความคล่องแคล่วว่องไวกันนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในการฝึกวันนี้กันนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง สำหรับชิ้นแรกนะครับก็คือ marker นะครับ ชิ้นที่2นะครับก็คือบันได9ช่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการตั้ง marker เขาใช้กันอย่างไร ท่าที่1นะครับ เดี๋ยวเราจะไปวิ่งข้าม marker กันนะครับ ไปกันเลยครับ ครับสำหรับท่าที่2นะครับ คือการวิ่งซิกแซกแบบสลับฟันปลานะครับ ไปกันเลย ต่อไปนะครับท่าที่3นะครับ กระโดดเข่าสูงนะครับ ไปกันเลย อันนี้ก็คือวิธีการเล่น marker นะครับ บางส่วนนะครับ ครับ ต่อไปก็จะมาดูนะครับ วิธีการเล่นนะครับบันได9ช่องกันนะครับ ไปกันเลย สำหรับการเล่น บันได9ช่องนะครับ วิธีที่1นะครับ วิ่งไปกลับนะครับ คอยดูนะครับ ท่าที่2นะครับ คือท่าวิ่งเข้าออกนะครับ ดูกันเลย ต่อไปนะครับ เราจะกระโดดขาเดียวนะครับ ตอนไปเราจะโดดขาขวาก่อนนะครับ กลับเราจะกระโดดขาซ้ายนะครับ ไปดูเลยครับ ครับ อันนี้ก็คือบางส่วนนะครับ ที่ใช้ในการฝึกการ ความคล่องตัวนะครับ เกี่ยวกับบันได9ช่องนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ให้นักเรียนนะครับ ไปฝึกนะครับ ความคล่องแคล่วว่องไวนะครับ ไม่ว่าจะไม่จำเป็นนะครับ ที่ว่าต้องใช้ marker นะครับ ก็ใช้อะไรก็ได้นะครับ ที่มันใกล้ตัวเรานะครับ อย่างเช่น เราจะเอาขวดน้ำนะครับ มาตั้งในการฝึกก็ได้นะครับ หรือว่าอุปกรณ์อะไรก็ได้นะครับ คุณครูก็ฝากนะครับ ในเรื่องการส่งคลิปวิดีโอนะครับ ให้นักเรียน ส่งคลิปวิดีโอคนละ1ท่านะครับ เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวเบื้องต้นนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอขอบคุณมากครับ